หนังสือวางกองบนพื้น เต็มเลย ไม่มีที่จะวางนะฮะตอนนี้ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวต้อง จัดการหาพื้นที่เพิ่ม ซึ่งก็คือบนหัวผมเนี่ยแหละ ตรงนี้เป็น อ่า ตรง บนหัวโต๊ะคอมผมนะฮะ ที่มี ของเรียกว่าเก่ามากแล้วก็แบบโทรมมากนะ ขออภัยในความสกปรกด้วยนะ เดี๋ยวผมจะพยายามจัดให้ตรงนี้มันเคลียร์มากขึ้นก็คือว่าเดี๋ยวจะเอาพวกกล่อง อะไรที่ไม่ได้ใช้งานเอาออกนะฮะ แล้วก็เอา ทำให้ตรงชั้นเนี้ยมันวางของได้ ซึ่งผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันจะรับน้ำหนักได้ประมาณไหนอะ เพราะว่า มันเป็นชั้นที่ทำไว้เรียกว่านานมากๆแล้วตั้งแต่แบบว่า หลายน่าจะเกือบสิบปีแล้วมั้ง แต่เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่าจะจัดการมันยังไงดีนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้มันเป็นชั้นที่วางหนังสือได้อย่างน้อยก็มุมทางด้านเนี้ยที่มีแบบจอแก้วทีวีเนี่ยโหแม่งเก่าชิบเป่งเลย เอาตรงนั้นน่ะไปวางก่อนก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่า มันวางได้ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะได้มาเลือกกันอีกทีนึงว่าจะเอาหนังสืออะไรมาวางดีนะครับ ก็ เดี๋ยวผมคงไม่พูดอะไรมากกว่านี้เนาะ เดี๋ยวทำเป็นไทม์แลปแล้วก็ มาดูกันว่ามันจะจัดการยังไงดีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเค ประมาณชั่วโมงนึงผ่านไปนะฮะ ก็ตอนนี้ผมเอาไอ้เป็นเหมือนเป็นโบรชัวร์ของ ซูเปอร์มาร์เก็ตมา ไอ้นี่ละ มาวางไว้นะครับ ไม่รู้มันช่วยได้เปล่านะ คือผมทำอย่างนี้กับตอนเวลาที่ผมวางหนังสือไว้ข้างนอกนะครับ ไม่ให้แบบว่า ฝุ่นมันไปอยู่ตามซอก ซึ่งก็ไม่รู้ช่วยหรือเปล่า แต่ก็ปูไว้นะครับ เพื่อความสบายใจเฉยๆเนาะ ยังไม่ได้เอาของอะไรไปเก็บ เพราะว่าของข้างนอกเนี่ยจริงๆมันก็มีของที่เป็นของ ที่บางทีมันอาจจะต้องใช้อีกนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เอามาจัดอะไร ก็เลย จัดไว้อย่างนี้ แล้วก็แมวก็ค่อนข้างจะซนด้วยนะฮะ ทรงสามตัวเนี่ย มันก็ป่วนใช้ได้เลย ผมขอวางแผนก่อนว่าเดี๋ยวจะเอาอะไรมาจัดไว้ตรงนี้เนาะ เดี๋ยว ค่อยไปดูกันว่าเดี๋ยวจะเอาอะไรมาวางไว้ตรงนี้กันอีกทีหนึ่งนะฮะ เคิร์มเชียว เคิร์มเชียว <laughs> คราวนี้ผมก็ต้องมาเลือกนะครับว่าในมังงะจำนวนทั้งหมดที่ผมมีเนี่ย ผมควรจะเอาอะไรขึ้นไปวางไว้ข้างบนนะครับ เพราะว่าอย่างแรกคือเรื่องของน้ำหนักเนี่ยที่ผมกังวลค่อนข้างเยอะ เพราะว่า มันไม้มันไม่ได้แข็งแรงอะไรมากเป็นของเก่านะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวต้องเป็นมังงะที่เป็นเรื่องที่จบแล้วอ่าอย่างแรกเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องขยับบ่อย อย่างที่สองคือต้องเป็นเรื่องที่ อาจจะมีมูลค่าสูงนิดนึง แต่อาจจะไม่ได้หนักมากถึงขนาดทำให้ไม้มัน งอได้เร็วขนาดนั้น แล้วอย่างที่สามก็คือว่า ต้องเป็นเรื่องที่น่าจะต้องเก็บสะสมไว้นานๆ แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะเอามาอ่านอีก ผมคิดว่าช่องเนี้ยที่ผมเคยทำไว้อะ มันมีหลาย ๆ เรื่องอยู่นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็น เรื่องที่อยู่ทางด้านบน แต่ผมคิดว่า พวกเรื่องที่อยู่ทางด้านบนเนี่ยส่วนใหญ่อะ มันเป็นเรื่องที่ผมว่ามันวางไว้บนนั้นนะมันโอเคแล้วแหละ เพราะว่าที่มันค่อนข้างที่จะจัดไว้แบบ ค่อนข้างโอเคแล้ว เพราะว่าพื้นที่ของหนังสือมันก็ไม่เท่ากันนะครับ ความหนาอะไรเงี้ยเรายังไม่รู้ว่าข้างบนเนี่ยของข้างในห้องนอนมันจะเป็นยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวผมคิดว่า มันมีหลาย ๆ เรื่องตรงนี้ที่เอาไปวางไปข้างในได้ แล้วก็เหมาะการเก็บในห้องเย็นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว ผมขอเลือกก่อนละกันว่าจะเอาเรื่องอะไรมาบ้าง สำหรับช่องแรกที่จะเอาไปวางไว้นะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะวางเลยก็คือ น่าจะเป็นสายลมรักฤดูร้อนนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมคิดว่าคงไม่ได้อ่านนะ เพราะว่ามันห่อไว้แล้ว แล้วแบบไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับมันเท่าไหร่ มันเป็นหนึ่งในเรื่องที่ มันมีความ หายากอยู่นะครับ แล้วก็คิดว่าคงไม่ได้อ่านเร็วๆนี้แน่นอน ก็เลยคิดว่าน่าจะเก็บสะสมไว้เฉยๆ อีกอันนึงที่จะเก็บไว้เนี่ยก็คือน่าจะเป็นเอมม่านะครับ เพราะว่า ดูจากราคาเลย ผมขอขิงหน่อย <laughs> เพราะว่าอันนี้นี่ถือเป็นชุดที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากในตัวของตัวนักเขียนเขานะครับ ก็เลยอยากจะเก็บไว้ในหออย่างเงี้ยแหละนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าอยากอ่านจริงเดี๋ยวค่อยมาอ่านสำหรับอันนี้นะ เพราะว่า เนี่ยเห็นป่ะ บางทีมันก็มีแบบว่าพวกจิ้งจกหรืออะไรเงี้ยที่มันขึ้นไป แบบว่าเกาะอยู่บนหนังสือในฝั่งข้างในได้ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเก็บไว้งี้ก่อนดีกว่าเนาะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยที่ผมยังไม่ค่อยแน่ใจก็คืออาจจะเป็นหน้ากากเดนรก แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีการห่อปกหรือว่าไม่ได้มีห่ออะไรไว้ก็ เดี๋ยวจะลองคิดดูอีกทีนึงว่าตอนที่เอาขึ้นไปวางเนี่ยจะเอา ผ้าหรืออะไรมาคลุมดี เพราะว่า มันก็มีพวกหยากไย่หรือไม่บางทีก็คือเราทำความสะอาดห้องนั่นแหละ เรื่อยๆนะครับ มันจะได้แบบว่าไม่เป็นแบบว่าปัญหาเรื่องของความสกปรกในอนาคตอะไรเงี้ยเนาะสำหรับ ถึงไงผมรักคุณเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวผมคงจะอ่านแหละสักวันหนึ่ง เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้ยาวอะไรเท่าไหร่แล้วก็ เพื่อนผมก็แนะนำไปด้วยสำหรับเรื่องนี้ก็เลยคิดว่าอันนี้อาจจะยัง ไม่เอาขึ้นชั้นเดี๋ยวเอาวางไว้อาจจะเป็นข้างนอกหรือไม่ก็ อาจจะเพิ่มพื้นที่ของไอ้ตรงเมื่อกี้แหละคือวางไว้ที่เดิมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย ไปหาที่วางที่อื่นนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อาจจะเอาขึ้นไปก็คือนี่รักลับๆข้ามหอของนายหมากับน้องแมวนะครับอันนี้ก็คือซื้อเพราะความ hype ในช่วงอ่า reprint ที่เขา reprint มาครั้งสุดท้าย นะฮะส่วนอันนี้เนี่ย อันนี้มันยังไม่จบนะครับก็คือ อ่าเมื่ออยู่ในโลกแห่งเกมจีบหนุ่มเนี่ยชีวิตยังช่างอยู่ยากอะไรพวกเนี้ยอันนี้ยังไม่จบก็เลยคิดว่ายังจะ ไม่เอาขึ้นไปวางไว้ข้างบนนะครับก็ น่าจะเป็นประมาณ สองสาม เรื่องเรื่องที่เหลือนี่ก็มันเป็น หนังสือเช่านะครับก็เลยคิดว่าจะไม่ได้เอาขึ้นไปหนังสือที่ ได้มาจากพี่ชายผมหรือว่าเป็นโคเซนโรงเรียนพนันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้หายากอะไรเท่าไหร่แต่แค่ว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอาไปวางไว้แบบปกตินั่นแหละ ส่วนหนังสือเช่าก็เดี๋ยวจะจะเอาไปวางไว้ที่เดิมสำหรับกองข้างๆนะฮะตอนแรกก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรที่แบบน่าเอาไปวางไว้แต่ว่าผมเห็นละ จะมีพวกอย่างพวกโดจินเวิร์ก กับงานของ อาโหเยโง่ของอาจารย์ฮิโรยุกิสองอันเนี้ยที่จะเอาขึ้นไปแล้วก็ น่าจะเอา ดงเดรัจฉานขึ้นไปด้วย <laughs> เพราะว่า ไม่น่าไม่น่าได้อ่านนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกไงดีค่อนข้างที่จะแย่ประมาณนึงเลยนะฮะส่วนอันนี้เนี่ยชมรมผู้กล้านักล่าพันเพี้ยนเนี่ยอันนี้ผมไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะเอาขึ้นไปดีไหมเพราะว่า ใจหนึ่งผมก็อยากอ่านอยู่นะเพราะว่ามันแกะซีลมาแล้วสี่เล่มอะ แล้วมันเหลือแค่เล่มห้าที่มันไม่ได้แบบว่าแกะไว้ก็เลยคิดว่าอาจจะยังไม่เอาขึ้นไปแต่ว่า สามเรื่องเนี้ย น่าจะเอาขึ้นและจริงๆตอนนี้จริงๆผมหาอ่าเรื่องที่เป็นอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องยาวได้ผมไม่น่าจะได้อ่านก็คือชมรมคนไร้เพื่อนซึ่งผมยังหาไม่เจอเลยไม่รู้เอาไปไว้ไหน ตรงชั้นนี้ผมรู้สึกว่าไม่มีเพราะว่าข้างหลังนี่น่าจะเป็น ไม่เดธโน้ตก็เป็นหนังสือที่เป็นเล่มใหญ่เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่งว่าอยู่ไหนทุกคนครับผมคิดว่าผมเจอชมรมคนไร้เพื่อนแล้วฮะแต่ว่าปัญหามันคือ ชมรมคนไร้เพื่อนอ่ะ มันอยู่ตรงพื้น <laughs> ดูดิแม่งโคตรแบบลึกเลยแล้วแบบอยู่ตรงพื้นสุดเลยเนี่ยเดี๋ยวผมต้อง เอากองหนังสือตรงนี้ออกก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อย เอาอันนี้ขึ้นไปด้านบนนะเพราะผมคิดว่าผมจะไม่อ่านเรื่องนี้แล้ว แล้วแม่งก็อยู่ซะลึกเลย โอ้ยให้ตายสิ โอเค ผมไม่ได้เจอแค่ชมรมคนไร้เพื่อนแค่เรื่องเดียวนะฮะ ที่จะเอาไปวางไว้ก็จะมีเป็น ติดตามตาย เออ เนี่ย เดี๋ยวเอาอันเนี้ยขึ้นไปวางด้วย อันเนี้ยคือครบเลย หนึ่งถึงยี่สิบสี่ นะฮะ ส่วนอันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะยังเหลือเล่มหนึ่งมั้งที่ เป็นเล่มจบ แต่ว่าเล่มจบเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไปวางไว้ไหน เดี๋ยวเช็คดูอีกทีนึงแล้วกันก็โอเคแหละ อ่า มาหาเรื่องนี้แล้วก็ได้อีกเรื่องนึงเอาไปวางไว้พอดี เพราะผมคงไม่ได้อ่านอะเรื่องนี้ สำหรับมังงะล็อตแรกที่จะเอามาวางจริงๆเนี่ย ผมคิดไว้แล้วว่าจะเอามาแค่นี้ก่อน เพราะว่ามันยังมีหลายๆตัวที่ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาเข้ามาดีไหม แล้วก็พวกเรื่องของสภาพเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดเอาไว้ด้วย ก็เลยจะเอามาแค่พวกนี้ก่อนนะฮะ ก็คือมีชมรมคนไร้เพื่อน มันจะดูเยอะหน่อยเพราะว่ามันจะมีเล่มซ้ำค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าบางทีต้องซื้อ อันที่มันเป็นเซตเพื่อที่จะเอาเล่มที่มันหายาก แล้วก็จะมีเป็น บัตร C แล้วก็บัตร plus อันนี้ผมเคยพูดถึงในซื้อแล้วเก็บตอนหนึ่งไปแล้วตอนที่ซื้อมาจากงานหนังสือที่ สนามรถไฟ ไม่ใช่สนามรถไฟ <laughs> ที่สถานีรถไฟบางซื่อ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น Inferno ซึ่งผมคิดว่าคงจะไม่ได้อ่านนะฮะ ผมก็เลยเอามา วางไว้หน้ากากเดนนรก ดงเดรัจฉาน แล้วก็มีเรื่องที่เพิ่มมาอีก สองสาม เรื่องก็คือเรื่อง กวนจุ้น กวนสาวจุ้นวุ่นโลกแตก ที่จบไปได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็จะมีเป็นอีกเรื่องหนึ่งข้างล่าง ก็คือเอมม่า ส่วนนี้ก็จะเป็นแมวบังอยู่นะ ก็คือ เรื่องของฟุกะที่อยู่กับทางของรักพิมพ์ แล้วก็ของอาจารย์ฮิโรยุกิสองเรื่องก็จะมีเป็น โดจินเวิร์กกับอโหยงูนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะจัดประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เพราะว่า มังงะค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ โอเค หลังจากพักกินข้าวเที่ยงนะฮะ แมวตื่นเลย ผมก็เอามังงะที่ผมคิดว่าจะเอาวางไว้บนชั้นเพิ่มเนี่ยมาละ ก็มีหลายเรื่องนะครับ ก็มีเป็นผู้กล้าผีที่รัก มี วักอะไรเนี่ย วุ่นรักใต้ฟ้าคาม แล้วก็เรื่องที่ผมไปเจอมาจากในห้อง ห้องเสื้อก็คืออ่า ตำนานดาบไม่ประยุทธ์ ตำนานเทพไม่ประยุทธ์นะฮะ ซึ่งมีอยู่หกเล่ม แล้วก็นี่ก็คือ Getter Robot Revolution มีอยู่ห้าเล่มด้วยกัน อ่า อีกสองเรื่องก็คือ อ่า บันทึกการลืมของนักสืบเคียวโกะนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายที่ ผมคิดว่าคงไม่อ่านแล้วก็คือโลกหรือเธอก็เลือกไม่ได้ ซึ่งมีเล่มเจ็ดซ้ำอยู่สองเล่มนะฮะ แล้วผมใช้เสียงแล้วแมวก็มา เลียหัวกันอีกนะฮะ เป็นปกติของ ครอบครัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจัด แค่อันเนี้ยคิดว่าน่าจะอันสุดท้ายแล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยไปสรุปกันอีกที เดี๋ยวไปดูกันจัดกันก่อน ดีกว่า นั่นเราอีกแล้ว ทีนี้ก็เลียหัว โอเค สรุปส่งท้ายนะครับสำหรับการจัดหนังสือบนชั้นที่อยู่บนโต๊ะคอมผมเนี่ยก็ เป็นประมาณนี้เนาะก็คือมี เรื่อง Inferno น่าใช่นะอยู่ หนึ่งถึงห้า ดวงนรฉาน คำหนึ่งคำรักจ้าจะเอ่ยนะครับ เป็นหนังสือเก่าหนังสือแบบเช่าแล้ว แต่ว่าเป็นหนังสือที่ผมประมูลมาแพงพอสมควรก็เลย เอาไว้แบบข้างในนี้แหละ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ สภาพไม่ค่อยดีแล้ว ถนอมไว้หน่อย แล้วก็ชมรมคนไร้เพื่อน อันนั้นก็สภาพเป็นสภาพเน่านะครับ แต่มันจะมีชมรมคนไร้เพื่อนที่เป็นแบบชุดจนถึงเล่มยี่สิบตรงนี้อยู่ที่ผมแยกเป็นชุดไว้ เราจะมีเป็นพวกอ่า อ่าอะไรนะฤดูหนึ่งฤดูอะไรสักอย่างนึง <laughs> ของอ่าลักพิมพ์นะครับที่เป็นของฟูกะนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยอ่านเลยเลยจำชื่อไม่ได้ขออภัย แล้วก็มีหลายๆเรื่องอยู่ตรงนี้ก็คือจำไม่ค่อยได้แล้วเนาะเพราะว่า <laughs> อันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเอาเป็นหนังสือที่ จบแล้วเนาะเอามาวางไว้แล้วก็นี่ก็มีติดตามตายที่เรียงไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับไม่ได้สังเกตตอนแรกไอชุดนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าผมซื้อมาจากร้านที่เขาเอามาเป็นแพ็คชุดแล้วมันใช้เป็นเทปกาว แล้วเทปกาวมันก็ติดแน่นแล้วแบบว่ามันก็เหนียวๆตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยเราจะเอาไปแบบว่า วางไว้ตรงนี้ดีไหมสุดท้ายผมก็เออเอาไปวางไว้เถอะเพราะว่ามันไม่ค่อยจะมีที่แล้วนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคือจะเห็นนะว่าผมมีทีวีอะไรเนี่ยรองอยู่ตรงเนี้ย ผมก็เลยคิดว่า ตรงเนี้ยผมจะเอาวางหนังสือ เป็นหลักก่อนส่วนทางฝั่งด้านนี้ผมยังไม่ชัวร์เพราะว่าผมห่วงว่าหนังสือมันจะหล่นมาทับผมตายนะฮะผมก็เลย <laughs> เอาวางไว้แค่ทางฝั่งที่มันมีเป็น ทีวีตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมอาจจะคุยกับที่บ้านอีกทีนึงว่าเออ ไอตัวแผ่นเนี้ยซึ่งมันเป็นแผ่นไม้แบบไม้อัดธรรมดานี่แหละนะครับแล้วมีตะปูนี้ด้วยนะจริงๆต้องเอาออกกันเนี่ย <laughs> คือตรงนี้ผมคิดว่ายังไงมันก็รับน้ำหนักได้ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วแล้วถ้าแบบว่าวางไว้เยอะมันน่าจะงอเดี๋ยวอาจจะถาม ที่บ้านอีกทีหนึ่งนะฮะว่าแบบว่าเราสามารถที่จะใช้วัสดุอื่นมา ลองตรงโครงนี้แทนได้ไหมซึ่งมันก็ไม่ได้แบบว่าแข็งแรงอะไรมากนะผมว่า มันไม่ได้ทำมาให้แบบว่ารองรับกับของเยอะๆซึ่งตอนแรกอ่ะมันเป็นที่ที่เอาไว้แค่ วางของที่ไม่ได้ใช้อย่างพวกกล่องแพ็กเกจอะไรที่แบบว่า มันมีน้ำหนักมันไม่ได้เยอะมากก็เลยแบบว่า อ่าไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรนะครับแต่ว่าตอนนี้คิดว่าน่าจะได้ใช้แล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอามาวางหนังสือนะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยววาง ไว้บริเวณตรงแถว ที่มีทีวีจอแก้วเนี่ยรองไว้ก่อนดีกว่านะเพราะว่ามันน่าจะปลอดภัยกว่าวางไว้บนหัวผมนะ ก็เป็นประมาณนี้ฮะแล้วก็ แมวก็มานอน ทับที่เก้าอี้ผมแล้วก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับในคลิปนี้นะเพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะทำไม่ค่อยนานแต่ว่าสรุปไปสรุปมานี่คือทำสองวันติดเลย เพราะว่าแบบว่าไอ้โดยเฉพาะวันแรกอะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องเอาของที่อยู่บนเนี้ยไปจัดไปแบบแยกคัดแยกอีกทีนึงว่าเอ้ยอันไหนใช้ไม่ได้อันไหนที่เราจะทิ้งอันไหนที่เราจะเอาไปรีไซเคิลอะไรประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปของทางช่องกันต่อไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาออกมานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ เจอกันใหม่คราวหน้าครับ เหนื่อยมาก สวัสดีครับ